สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย
สวัสดีครับ
กินแล้ว
คุณครู
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราไม่มีเขียนตามคำบอกเนาะ แล้วก็ไม่มีงานให้ทำด้วยนะคะ อยากทำงานไหมเอ่ย
หมด
<laughs> อ่า แล้วก็วันศุกร์นะคะ ลูก วันศุกร์เนาะ เป็นวันหยุด อ่า วันหยุดพิเศษเนื่องในวันมหิดลนะคะ เนื่องวันในวันมหิดลนะคะ เป็นวันหยุดเนาะ หยุดหนึ่งวันนะคะ แล้วก็คิดเลขเร็วนะคะ คิดเลขเร็ว เราก็จะทำถึงวันพฤหัสเนาะ ทำวันถึงวันพฤหัสในเทอมนี้นะคะ วันวันพฤหัสที่จะถึงนี้เนาะ เออ คิดเลขเร็วยากหรือเปล่าเอ่ย ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากค่ะ
อ่า ช่วงปิดเทอมเราก็จะได้พักด้วยนะคะ คาดว่าน่าจะปิดเทอมประมาณสองสัปดาห์นะคะ สองอาทิตย์เนาะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่มีกำหนดการเปิดเทอมนะคะ มีแต่กำหนดการปิดเทอม ก็คือสอบเสร็จแล้วก็คือปิดเลยเนาะ
ให้นั่งแบบให้นั่ง
นี่จัง
แล้วผมขึ้นมา
นิ่มครับผมฟันหลุดแล้วครับ
นะคะ ทำยังไงลูก สวัสดีค่ะ
เออเจ็บอ่ะ
อืม ใช่ไหม
อ่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ คนที่เข้ามาใหม่เนาะ ในวันศุกร์นี้นะคะ ก็คือเป็นวันหยุดพิเศษนะคะ ในวันมหิดล อ่า เป็นวันหยุด แล้วก็คิดเลขเร็ว เราจะทำถึงวันพฤหัสนี้นะคะ วันพฤหัสนี้เนาะ อ่ะระหว่างรอเพื่อนเดี๋ยวคุณครูจัดห้องเรียนรอเพื่อนนะคะ
นะลูกนะ ไม่งั้นหนูจะช้า
ต่างหูด้วย
ครูนิ่ม
หนูไม่ต่างหูด้วยแต่หนูใส่หูฟัง
เออ
หนูไม่ต่างหูด้วยแต่หนูใส่หูฟัง
ครูนิ่มค่ะไม่เห็นหนูเลยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เนาะ แป๊บหนึ่งนะลูก
แป๊บนึงค่ะครู
กินสิ
มัดผมไปค่ะ
<laughs> เห็นเห็นตัวเองหรือยังเอ่ย อ่ะระหว่างรอเพื่อนนะคะ
เห็นแล้ว
ถ้าเด็กๆได้ฉีดวัคซีนจะอยากฉีดหรือเปล่าเอ่ยกลัวไหม
ไม่ฉีดมันเจ็บ
เคยฉีดครั้งหนึ่งเอาอาแยงรูจมูกอะร้องไห้เลย
กลัวอยู่นะ
อ่า
ตอนฉีดไม่เจ็บ
ที่ผมป่วยอะตอนนั้น
มันมันจะช่วยให้เราป้องกันโควิดได้นะ
น้องอยาก
ค่ะ
แต่เจ็บ
สลับห้องเรียน
ทำไมข้างหลังไม่เปิด ทำไมข้างหลังไม่เปิด
ไหนเอ่ยอ๋อ
ทำไม
ครูให้ทำอะไรลูกถ่ายรูปอยู่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเราเพื่อนก่อนนะคะเราเพื่อนก่อนเนาะอ่ะเก้าโมงห้านาทีแล้วนะคะเก้าโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวกลับมาเรียนที่เนื้อหาของเราเดี๋ยวเราค่อยกลับมาถ่ายรูปนะคะ
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มสอบ
ไม่อยากหายวันนี้รีบ
พอเริ่มสอบแล้วถึงปิดเทอม
อ่าเนื้อหาในวัน
สวัสดีครับคุณโกนิ่ม
สวัสดีครับอ่าในวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเนาะไม่มีงานแต่ว่าอยากมีใครอยากได้การบ้านไหมเอ่ย
ไม่มีอ่ะไม่มีสักคนเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มี
อ่า ใจฟังแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคะลูก
แล้วผมรีบ
อ่าพยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกมีทั้งหมด
สี่สิบตัว
ทั้งหมด
สี่สิบสี่ตัว
กี่ตัวเอ่ย สี่สิบสี่
ตัว สี่ตัว
ตัวเนาะ
ตัว
แล้วก็มีพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกันมีดังนี้ ขอไข่ขอขวดออกเสียง
ขอ
ขอ
อ๋อ
ขอ
อ่าคอควายคอคนคอระฆังออกเสียง
คุณครูครับ
คอ
พอ
คอ
ครับอย่างนะครับ
อ่า ชอช้างชอเชอออกเสียง
เขียนตั้งคอครับ
ชอ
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 อ๋อ
ยอหญิงยอยักษ์ออกเสียง
ยอ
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 ดอชฎาตอเด็กออกเสียง
อ
ดอ
อ
อ่ะตอประตักตอเต่าออกเสียง
ตอ
อ
อ ถอฐานถอถุงออกเสียง
อ
ถออ่า
เฮ้ย
ทอมุนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงออกเสียง
อ
รอ อ่ะ นอเนนอหนูออกเสียง
นอนอ
นอ พอพานพอสำเภาออกเสียง
อ
พอ
อ
ลอลิงลอจุฬาออกเสียง
โ
รออ่ะ
อ
สอสาราสอฤาษีอ่ะสอเสือออกเสียง
ซอ
สอ
สอ
ง
ในหน้านี้นะคะ มีข้อสอบออกไปแล้วสองข้อ <laughs> มีข้อสอบให้แล้วสองข้อนะคะอ่าในหน้านี้ไม่บอกนะคะ บอกแค่ว่าในหน้านี้เดี๋ยว ถ้าเผื่อทบทวนเสร็จแล้วคุณครูจะส่ง
ครับผมขอถามอย่างหนึ่งครับ ไม่เขียนตามคำบอกแล้วก็ทักษะภาษาครับ
เช็ดหรือยังตัวเช็ดหรือยังยังเปียกอยู่เลย
ใช่ครับวันนี้ทบทวนเนาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
มารีบอะไรตอนนี้
ทบทวนนะคะ
ตื่นมาแต่เช้าแทนที่จะอาบน้ำ
ว่า
ก็แม่หนู
แปลแปลว่าไม่มีการบ้านนะครับ
อ๋อเดี๋ยวจะให้การบ้านคนที่อยากได้นะคะ
ไม่มีการบ้าน
มีมีใครอยากได้ไหมเอ่ย
ใช่ไม่มีใครอยากได้สักคนเดียว
ไม่ไม่ไม่หนูไม่อยาก
อ่าไม่มีเนาะไม่มีการบ้านนะคะลูก อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไป จะเป็นเนื้อเรื่องของ อ่าหนังสือภาษาพาทีตั้งบทที่หนึ่งถึงบทที่หกเลยนะคะ บทที่หนึ่งชื่อบทว่า ใบโบก ใบบัว
ใบ โบกใบบัว
อ่า อันนี้ก็คือตัวสีฟ้าคือชื่ออะไรนะ
ใบโบก
ใบบัว
ใบโบก
ใบ
ใบบัว
ตัวสีส้มๆชื่ออะไรเอ่ย
ใบบัว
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 บัว
อ่า ใบโบกกับใบบัวมีอะไรที่แตกต่างกันเอ่ย
งา
ค่ะ
นอกจากงาเอาแล้วทำไมถึงทำไมถึงมีงาที่แตกต่างกันอ่ะ
เพราะว่าใบบุก
ว่ามันเป็นตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิง
ใบโบก
เออ เพราะว่าใบโบกเป็นผู้ชาย
บก ใบบัวตัวเมีย
อ่า เป็นผู้หญิง
งา
อ่า หรือหรือว่าเพศผู้กับเพศเมียนั่นเองเนาะ
เนี่ย
ใบโบกเป็นเพศผู้ก็เลยมีงา ส่วนใบบัวเป็นเพศเมียก็เลย
งา แม่เมียก็เลยไม่
ไม่มีงา นะคะ
แต่มีงูแทน
อ่า โอเค ทีนี้ตอบ อ่า นอกจากในเรื่องของเพศแล้วเนาะ เราก็จะต้องรู้ของเรื่องของส่วนต่างๆของช้างนะคะ อันนี้ก็คือส่วนของเรียกว่าอะไรเอ่ย
อา
ต
อา
ยื่นยื่นออกมาเขาเรียกว่า
งว
งวง
ง
อ่า งวงสะกดยังไงเอ่ย งอ อัว งอ
วง
ว้าว
งวง
ใช้สำหรับเดิน เรียกว่า
ขา
ขา
เท้า
สะกดยังไงเอ่ย
พอเอาเท่าไม่โท
ขออา
เท้า
หอ อาขาเนาะอ่าใช้ฟังเสียงก็คือ
หู
หูสะกดยังไงเอ่ยหอ
คอ
อู
หู
หูอ่ะมีอะไรยื่นยื่นออกมาที่ข้างหลัง
หา
หางหางสะกดยังไงเอ่ยหออา
เออ
หางเออหออาหางอ่ะต่อไปเป็นบทที่สองนะคะบทที่สองชื่อบทว่าภูผาเนาะอ่ะบทที่สองภูผาก็จะมีตัวละครก็คืออ่ะผู้ชายที่ยืนอยู่ก็คือ คนนี้คนนี้
พ่อ
แม่
ครู
พ่อนะคะพ่อคนนี้แหละที่กำลังจะขึ้นบ้านเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะแม่นะคะแม่อ่ะผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ล่ะชื่ออะไรเอ่ย
แม่ ภูผา
ผาแล้วก็ใบโบก
ใบ
ใบบัวใบบัว
ใบบัว
ครูนิ่มครับเมื่อไหร่จะถึงวันคริสต์มาส
ใบบัว
หึ
ฮะ
เมื่อไหร่จะถึงวันคริสต์มาส
อะไรนะ
อ๋อยังยังไม่ยังไม่ใกล้ถึงลูกเดี๋ยวตั้งใจเรียนก่อนเนาะตั้งใจเรียนก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะอ่าในบทนี้นะคะในบทนี้อ่าพ่อให้ภูผาดูแลใบโบกใบบัว
ตอนว่า ครับ ไอ้วัว
ใบบัวใบบัว
นะคะ
ใบบัว
อ่าลูกช้างลูกช้างทั้งสองก็คือใบโบกกับใบบัวเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับภูผาพ่อแม่รู้สึกอย่างไรเอ่ย
รู้สึกรัก
รู้สึกกลัวหรือรู้สึกรัก
รู้สึกรัก
รักรัก
รักเนาะอ่า
ไม่รู้สึกรักด้วยเหรอครับ
ช้างสองรู้สึกรักอืมรักภูผาพ่อและแม่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รออักรอรัก
ใช่รักรออะกอรัก
โอ้เหมือนเมื่อวานเลย
รัก
แต่ว่าวันที่ครูเห็นวิดีโอ
อ่ะ ในบทต่อไปนะคะในบทต่อไปเนาะบทที่สามเรื่องเพื่อนกันในบทนี้ก็จะมีตัวละครดังนี้นี่ก็คือภูผา
เพื่อนกัน
ขา
หา
ใบ
ใบโบก
ใบ
ใบ
แล้วก็ใบ
โบก
บัว
บัวแล้วก็วัว
ใบ
ใบบัวอ่ะเยอะๆเยอะๆเนี่ยคืออะไรเด็กเด็กเด็กนะคะเด็กเด็กแล้วก็
บัว เด็กเด็ก
เห็นวัวด้วย
ตัวอะไรเอ่ย
ไก่เอกก็เด็ก
ไก่
ไก่
ไก
เนาะไก่
่
เห็นวัวด้วย
ไก่ไก่ไม่เอกไก่
อ่า ถูกต้องนะคะในเรื่องนี้ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาใครเอ่ย
คุณครูครับหมากับบัวครับ
เด็กๆ แล้วก็ไก่
เด็กเด็ก
ไก่
ฮะ
หากับบัวครับ
ไปหา
เด็ก
อ๋อในในเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงนะลูกเนาะ
เด็ก
อ่าในเรื่องนี้ก็คือภูผาพาใบโบกและใบบัวไป ไปหาเด็กๆนะคะเนาะ
เด็ก
เด็กเด็กว่า
และไก่ก็
อ่า
ไก่
ไป
ไอเครื่องเครื่องหมายที่อยู่ข้างหลังเนี้ยนะคะ
หาเด็ก
เครื่องหมายที่อยู่ข้างหลังนี้เราเรียกว่าไม้ยมกนะคะไม้ยมก
ไม้ยำ ไม้ยำมกอ๋อ
ใช้ซ้ำคำ
เรียมกอ่ะ
ไม้ยำมก
หรือ
ต้องอ่านซ้ำสองครั้ง
ใช้ทำอะไรอ่ะ
ข้อความอ่าถ้าอยู่
ไม้ยำมกมัน
ท้ายคำไหนเราก็จะออกเสียง
พี่นิ่มครับไม้ยำมกเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ซ้ำคำนั้นเนาะ
อย่างเด็ก
ไม้ยำมก
เอาไว้ใช้ซ้ำคำหรือข้อความนะคะ
อยาก ถ้าไม่มีไม้ยำมกก็เด็กเฉยๆใช่ไหมครับถ้ามีไม้ยำมกก็เด็ก
ใช่ครับถ้าเผื่อไม่มีไม้ยมกเราก็จะอ่านว่าเด็กเฉยๆแต่ถ้าเผื่อมีไม้ยมกข้างหลังเราก็จะอ่านซ้ำสองครั้งก็คือเด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
เด็ก
เด็กเด็ก
อ่า
เด็กก็เด็กเด็กเด็ก
ใช่แล้ว เด็กเด็กเด็ก
อ่ะ
เด็กเด็กเยอะมาก
บทต่อไปนะคะบทต่อไป
ตัวเนี้ยเหรอ
มาเล่น
บทที่สี่นะคะบทที่สี่เนาะ ชื่อบทว่าตามหา อันนี้ก็คือใครหอบอ้อยมาเอ่ย
มา
ปู
ไป
ภู
ไม่ไม่ใช่สู่ภูผา
ภูผา ตัวสีส้มๆชื่อใบอะไรเอ่ย
ไม่ใช่ใบ
ใบบัว
ใบ
ใบ
บัวกับ
บัว
บัว
ใบบกเล่นน้ำกันอยู่
ผาชื่อ
ใบบัว
ใบบัวกับใบ
ใบ
กับใบโบก
โบ
อ่า
ใบบัว
ช้างทั้งสองกำลังเล่นน้ำที่ไหนเอ่ย
เป็นน้ำที่ลำธาร
ที่ ลำธาร
ลำธา
ที่ลำธาร
ค่ะ
ร
ตอนที่ลูกช้างทั้งสองจะมาเล่นน้ำได้บอกภูผาไว้ไหมเอ่ย
ลำธาร
ฮะ
ลำธารครับคร
เลยนะคะ
ตูอนที่ลูกช้างทั้งสองมาเล่นน้ำเออได้มาพร้อมๆกับภูผาไหมเอ่ย
คุณครู
ไม่ได้มาพร้อมกันเนาะทำให้ภูผาต้อง
มาพร้อมกัน
ตามหาใช่ไหมเออต้องออกมาตามหาลูกช้างทั้งสองตัวนะคะ
ตามหา
หลังจากที่ลูกช้างกับภูผาได้เจอกันแล้วนะอ่าภูผาผูกอะไรที่คอใบโบกเอ่ย
กะ
กระ
ดึง
กระดึง
กระดึงกระดังกระดังกระดึง
ดึง กระดึงกระดึงเสียงดังยังไง
โป๊เป๊
กู
เอ
กเป๊ก
อ
โป๊กเป
เป๊กเป๊ก๊เป๊กโป๊กเป๊กเป๊กเป๊ก
กนะคะ
โป
อ่า
โป๊กเป๊กเป๊ก
ผาผูกกระดึงที่คอใบโบกใบโบกก็คือตัวนี้นะคะ อ่ามีภาพให้ดูเล็กๆด้วยเนาะเนี่ยมีภาพตรงนี้นะคะอ่า
เออ
อ่าต่อไปภูผาผูกจุดๆที่คอใบบัวผูกอะไรเอ่ย
โอ้ไปไป
กลูกะ
กระ
พวนที่คอใบบัว
อ่ากระพวนถูกต้องนะคะกระพวนกระพวนเสียงดัง
พวน
พวนพวนไม่มี
เสียงดังยังไงเอ่ย
หญิง
พวนใหญ่
สิง
กรุงกริ๋งเนาะเออกระพวนเสียงดังกรุงกริ๋ง
อะไร
ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา
อ่า
รุ้ง
ใบโบก
แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าทำไมภูผาถึงผูกกระดึงและกระพวนให้ลูกช้างทั้งสอง
ใช่ จะได้จะได้ไม่หลงทางกัน
จะได้รู้
จะได้ ตามหา
จะได้ไม่
เนาะเวลาที่ใบ
หาเจอ
ใบโบกและใบบัวหาย
ว่า
หมูวัวหายไป
ไปเนี่ย ภูผาจะได้ตามหาได้ทันทีอ่าตามหาจากเสียงที่ดังของกระดึงและ
เสียง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กระพวนนี่แหละ
เดี๋ยวผมมา
กระดิ่งและตัว
ครับผมอ่า
รวย รวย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 
กระอ่าภูผาผูกกระดึงที่คอใบ
รวย
ฟังฟังนะมี
โบ
โบ กเนาะผูกกระพวนที่คอใบ
ดูลูก
บัว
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 ขอก่อนเลย
เนาะโอเค
นี่ฝากยายไว้ก่อนนะ
บทต่อไปบทที่ห้า
นี่
นี่ฝากยายไว้ก่อนนะครับ
นะคะบทที่ห้าชื่อบทว่า
มาตรงนี้อีกยายไว้
ไป โรงเรียน
โรงเรียน
ดู
อ่า
ดูก่อนลูก
ภูผาไปโรงเรียนเพื่ออะไรเอ่ย ไปทำไม
ไปเรียนไป
ไปโรงเรียนไปทำไมไปโรงเรียนไป
ไปเรียนหนังสือ
เรียน
เออ
ไป
เหมือนเราเลยนะ
ไป
ไปส่ง
คะไปเรียนหนังสือนะคะ แต่ว่าแต่ช่วงนี้เราก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนาะอ่า ต่อไปนะคะ
เราอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะคุณครู
ช้างน้อยเนี่ยลูกช้างทั้งสองนะคะ ช้างน้อยลาภูผาอย่างไร
โบเอ้ย
บอก
โบกโบกอะไรเอ่ย
โบก
ฮะโบก
บอกอะไรบอกหู
เออโบกหู
บอกหู
โบกหูเออช้างน้อยลาภูผาก่อนที่จะเข้าโรงเรียนของตัวเองก็คือ โบกหูเนาะ แล้วภูผาล่ะคะลาช้างน้อยอย่างไร
หนูทำให้นี้
โอ้มือ
บอก
โบกมือ
อ่าโบกมือเนี่ยนะคะ โบกมืออยู่เนาะ
ขาอะไรไม่โบกมือแต่ช้างลาคนที่กระโบก
เข้าโรงเรียนช้างน้อยใช่ไหมอ่ะ
โบกหู หนูครูสอนนะจำด้วยลูก
เข้าโรงเรียนช้างน้อยใช่ไหมครับ
ใช่เลย โรงเรียนลูกช้างชื่อโรงเรียนลูกช้างลูกอ่ะ ต่อไปบทสุดท้ายบทที่หกนะคะ ชื่อ โรงเรียนลูกช้าง
เรียนลูกช้าง
อ่า
เรียนเมื่อวาน
ฮะ
เรียนเมื่อวาน
โรงเรียนลูกลูกช้างอยู่ที่ไหนเอ่ย
ลูกช้าง ที่
อยู่ท้ายหมู่บ้านครับ
อ่าอยู่ที่
ท้ายหมู่บ้าน
ท้าย หมู่บ้านนะโรงเรียนลูกลูกช้างอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเนาะ
ท้ายหมู่บ้าน
วันนี้เรียนกับบาบอลไหม
ลูกช้างจูงหางกันอย่างไร ใช้
ใช้
หางช้าง
งวงกับใช้หาง
อ่า ใช้งวงจับหางช้างข้างหน้าเนาะใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า
โออี เป็นงวงจับผี
เจอช้างแก่ด้วย
ลูกช้างเดินตามกันเป็น
เป็น
รูปอะไรเอ่ย
กลม
อ่าเป็น
วงกลม
วงกลมวงกลมอ่า
วงกลม วง
โรงเรียนลูกช้างอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเนาะ
ไม่มีข้าวกินผม
เออ ลูกช้างจูงหางกันโดยใช้งวงจับหางช้าง
เลยเอา
งู
ข้างหน้า อ่ะลูกช้างเดินตามกันเป็นรูปวงกลมนะคะรูปวงกลมเนาะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเออสระนะคะสระ
วง เจ ครูสอนอาจารย์
สระอาเป็นสระเสียง
ยาว
เขียนไว้
ยาว
ข้างหลังพยัญชนะต้นอ่ามีตัวอย่างอ่าตัวอย่างคำถามมาให้ดูนะคะคำถามเขาจะถามว่า ประโยคในข้อใดนะคะประโยคในข้อใดเนี่ยมีสระอา มากที่สุดอ่าอย่างดูอย่างประโยคที่หนึ่งนะคะมีคำว่า
อามากที่สุดแล้ว
ข้อหนึ่ง
อาหาตา
ข้อหนึ่ง
มีกี่คำเอ่ย
ครูครับข้อหนึ่งครับ
<laughs>
ดูสิ
โอเค
เอง
ข้อหนึ่งเพราะว่ามีคำสระอากี่คำเอ่ย
ดูไหนมีอาบ้างคุณครู
สี่คำ
โอ้โห
หนึ่งสอง
ก็เลยเขียน
ข้อสองมีคำว่าอีกาในนาอามีสระอากี่คำมี
สามสี่เนี่ย หนึ่งสองสาม ข้อไหน ตอบคุณครูสิ
สามคำก็คือคำว่ากานา
อาคือคำหนึ่งสองสาม
อา
สามคำแต่เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมหนึ่ง
ใช่เลย
อา
สองสาม
มา
ส่วน
ตา
ตัวดา
ข้อที่หนึ่งก็จะมีสี่คำคือคำว่าอามาหาตา
เป็นคำเลย
นี่
แบบนี้นะคะ
อันนี้กานาอานี่แค่สามเห็นไหม
เป็นคำเลย
ไปด้วยจ้า
ข้อหนึ่งก็จะเป็นข้อที่
ไปด้วย
ถูกต้องนะคะสระต่อไปที่จะออกในข้อสอบนะคะสระต่อไปก็คือสระ เอเนาะสระ
เอ
เป็นสระเสียงยาว
หา เก้า
เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ
กับไม่ใช่เหรอ ต้น
เหมือนเดิมเลยเขาก็จะมีประโยคมาให้ถามว่า อ่าประโยคในข้อใด มีคำสระเอมากที่สุด อ่า
สอง
หนึ่ง
สอง
ข้อสองครับ
หนึ่งก็คืออาเทยามีคำสระเอแค่
สอง
ครับ
อา เพ
เอาดูนับสิ
ยา
ใช่คำที่สองน้องเล่นเกมมีสระเอกี่คำเอ่ย
เนี่ย
สอง
สองคำคือคำว่าเล่นกับคำว่าเกมนั่นเองรอเอรอเลนไม่เอกเล่นปอเอมอเกมเนาะ
สอง ดูคำ อา เท ยา
มีเอกี่ตัว
เป็นคำเหมือนกัน
คำที่ถูกต้อง
คนเล่นเกม
คนนี้มีคำ
ก็คืออ่าข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ
น้องเล่นเกม เล่นเล่นมีสระเอเกมก็สระเอเห็นไหมครูสอนน่ะฟัง
อ่า ต่อไปสระต่อไปนะคะสระ อือสระอือเป็นสระเสียง
ดู ดู
เขาดู
ยาวเนาะเขียนไว้ข้างบน
เก้า
ก็ยาวแย่
พยัญชนะต้นนะคะ
หนึ่ง
คำที่ไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
พยัญชนะ
เอ
จะมีออ่างอยู่เป็นเพื่อนอยู่ข้างๆเนาะ
ฟังที่
อะไร
ฟังครูอธิบายครับ
เออ
ครูครับหน้าจอมันค้าง
ใน ห้ามมีตัวสะกดจะ
ครูครับหนูยังเห็นสระเออยู่เลยอ่ะ
เออ เออดูทูบเดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวให้ปัง
หน้าจอมัน
ด้วยมั้ง
แป๊บแป๊บหนึ่งนะลูก
ค้าง อ่าได้แล้วครับ
มีใครค้าง
ตา ตาไหม
คะเพื่อนเพื่อนเลย
ดูเห็นสระ
คุณซื้อคุณซื้อออกแล้วเข้าใหม่ลูก
คุณครูครับคุณครับ
อืม
คุณนิวค่ะสวัสดีค่ะ
นับ
อ่ะนับนับเออ
สวัสดีค่ะ
สระเอ
เดี๋ยวไปได้
อ่ะดูสระอือเนี่ย
คุณซื้อออกแล้วเข้าใหม่ได้เลยนะครับ
เออเกิดสระอืออันนี้อืออืออือไหนข้อไหนลูก
ครูครับ
อ่า
อือ
สระนี้ก็คือสระอือเนาะสระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น
เออ
อ่า คำที่ไม่มีตัวสะกดจะมีออ่างอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ อ่าเขาก็จะมีประโยคมาให้ว่าคำไหนมีสระอือมากที่สุดประโยคหนึ่งหรือประโยคสองเอ่ย
สอง
อันไหนเด
หรือสอง
สระอือมากที่สุด
สอง
อันที่สอง
หนึ่งลูก
อันที่สองเนาะเพราะว่ามี
อันที่สอง
ดีดี
กี่คำเอ่ยมีมีทั้งหมดกี่คำ
ครับ
สามสาม
สามคำมีคำว่า จือจออือจือ
เออเจอ
มือมอูอือมือ
ด
ถือถออือถืออ่า
ที่สอง
ไม่สระอือสระอือสระอือ
อ่าข้อที่สองก็จะ
เอาออกจากปาก
เป็นประโยคว่าตาจื้อมีมือถือนะคะ ส่วนข้อที่หนึ่งก็จะมีคำสระอือแค่หนึ่งคำก็คือคำว่าสือเนาะหนังสือนั่นเองมีแค่คำเดียว ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปสระต่อไปก็คือสระอัวนะคะสระอัวเป็นสระเออ
อัว
เป็นสระเสียงยาวนะคะ
เสียง
ยาว
อ่าประกอบด้วยไม้หันอากาศกับวอแหวนเนาะ
มีไม้หันอากาศกับวอแหวน
เมื่อมีตัวสะกดอ่าจะ ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือไว้แค่วอแหวนเนาะ
ไป อแหวน
ในในสระนี้เขาก็จะถามว่าคำในข้อใด เป็นสระอ่าสระอัวลดรูปนะคะสระอัวลดรูปก็จะมีคำมาให้เหมือนเดิมคำว่าหัวใจกับคำว่าขวดนมอันนี้เป็นตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำ
ลูกลูก
เนาะ
ขวดนม
ขวดนม
ที่สองค่ะครู
อ่ะขวดนมนั่นเองเนาะเป็นสระลด
สระลูก ตรงไหนไม่ไม่ตอบ
ขวดนมข้อที่สอง
ครับ ตรงไหนเป็นสระอัวลดลูก
ถูกต้องนะคะถูกต้อง
ขอปล่อยไม่ถูกค่ะข้อที่เมฆที่สองเอาสอง
อ่า
ข้อที่สองหัวใจกับขวดนม
ใช่ อันนี้เป็นตัวอย่างคำนะ อาจจะไม่ใช่คำแบบนี้เลย จะเป็นอาจจะเป็นคำอื่นนะคะคำอื่นเนาะ แต่ว่าเป็นคำที่มีสระลดรูปเหมือนกัน
ใจ มอน
จบแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ใครอยากได้การบ้านไหมเอ่ย
ไม่
ไม่อยาก
ไม่
อ่าในวันศุกร์เป็นวันอะไรเอ่ย
นั่นแหละดูไหนสระลดลูกไหนข้อสอง
วัน ข้อสอบ
เออวันศุกร์วันศุกร์ที่จะถึงนี้เป็นวัน
วันสอง
หยุดอ่าวันหยุดเนื่องในวันมหิดลนะคะ
สอบ วัน
วันหยุด
วันพิเศษเนาะ
วันหยุดพิเศษ
วันศุกร์หยุดเรียนนะ
ใช
วันศุกร์
่
วันศุกร์หยุดเรียนเนี่ย
ใช่เลย แล้วก็คิดเลขเร็วเราจะทำถึงวันไหนเอ่ย
กี่วัน
วัน
กี่วันนะ
พฤหัสค่ะ
อ่าวันพฤหัสนี้นะคะ
เรียนเร็ว
ในเทอมนี้เนาะ
วัน หยุดแล้วแล้วหยุดกี่วันนะ
สอบลูกสอบครับ
<laughs> หยุดหนึ่งวันนะคะลูกวันศุกร์หยุดหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
แล้วก็เจอกันอีกทีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์
วันเสาร์
ว่า
แล้ววันจันทร์สอบลูก
<laughs> ใช่เลยนะคะ
จะไม่ได้เรียนออนไลน์แล้ว
ยังคะ
เอออย่าไปทุบโต๊ะลูก
อ่า ในสัปดาห์นี้เราก็จะเข้ามาทบทวนกัน เดี๋ยวคุณครูส่งสไลด์นี้นะคะ ส่งสไลด์ที่เราทบทวนกันเข้ากลุ่มให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรวบรวมให้เนาะ
ครับถ่ายรูปไหม
ดีค่ะ
อ่าได้เลยนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป
หนึ่งสอง เอ
มาเด็กจูถ่ายรูปด้วย
ยี่สิบแปด
คนนี้ถ่ายรูปแล้ว
และที่สำคัญหนูไม่ได้มีต่างหูพูด แต่หนูไม่ติด
อ่า
ยังไม่เห็น
แป๊บหนึ่งนะคะลูก
เพราะว่าในแกนเออ
วันนี้เด็กๆเข้ากันเยอะมากเลยโปรแกรมไอ้ที่โปรแกรมที่ว่าใช้ห้องเรียนนะลูกโปรแกรมที่เห็นหน้าเราเยอะๆใช่ไหม
นี่ก็เข้า นี่ ได้เลอะเลอะแล้ว
มันรองรับได้แค่ยี่สิบห้าคน แต่วันนี้เกินยี่สิบห้าคนนะคะ เออ เราก็จะได้ถ่ายกันหน้าจอแบบนี้เนาะ
ยี่สิบเจ็ดคนใช่ไหมคะ
หน้าจอของตัวเองนะคะ อ่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย Sunday หายนะคะ
ถ่ายรูป
<laughs>
นั่น
เออ Sunday บังหน้าตัวเองลูก เออ
ข้างล่างสิเออ
หนูเตรียมตัวนางมองหน้ากล้องทำท่าหล่อเลย
เย้
ใครเอ่ยพายพายหายไปไหนลูก
ไม่เห็นหน้า มองไม่เห็นหน้า
น
ห่วงข้างล่างดู
วินข้าวหอม เบลล่า
หน้าอยู่สวยๆทำหน้าสวยๆ
มองไม่เห็นหน้าลูก
น่าเกลียดจัง
ชิลิยืดยืดตัวขึ้นอีกเห็นเห็นยังไม่เห็นหน้าเท่าไหร่ลูก ยังไม่เห็นปาก อ่า
เย้
ยกตัวขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ กดกล้องลงอีกนิดนึง
ทำตัวดีๆโอ้ย
ลูกก็ไม่เห็นหน้า
โอ้ย
ครู
คุณครู
พายหายไปไหนเอ่ย
ครับถ่ายได้ยังครับ
โอเค
เทไว้ใต้อ่า
อ่ะ อีกหนึ่งอีกรูปแรกก่อนนะ รูปแรกหนึ่ง สอง สาม อ่าอ๋อเพื่อนเพิ่งเข้ามาใหม่อีก อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งลูก หนึ่ง เบลล่า เบลล่าเปิดกล้องลูกหนึ่ง
ไว้ใต้กลางเลยไว้ ใต้
หนึ่ง สอง สาม อ่า อีกรูปหนึ่งนะคะ อีกรูปหนึ่งเนาะ เผื่อเก็บตกเพื่อนเพื่อนไม่ครบเนาะ
ไปต่ำๆอย่าบังหน้าสิลูก
อ่าอีกรูปหนึ่งนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวเราจะดูรูปนี้กันวันพรุ่งนี้เนาะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คุณแม่ไปหาหมอ
สวัสดีค่ะ
ไปอยู่นะ สวัสดีค่ะอาปอ
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้หนูจะออก ค่ะ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะลูก เออ หายแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
แม่มีวิธีทำให้กุญซืออยู่ตรงนี้ด้วย แบบนึง
<laughs>